ขอบคุณครับคุณกิ๊กคุณดู
มาจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่
ครับ
ถ้าเป็นคำกลับคือชายเมียง
ใช่ เชียงราย
ชายเลียง
สองอันพอครับ
พอแล้วครับ
เชียงใหม่เนี่ยนะสถานที่ท่องเที่ยวคนเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลย เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
ทำไมทุกคนต้องไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
เพราะคนเชียงใหม่เล่นสงกรานต์นี่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยเล่นดีน่ารักด้วย
เขาเล่นดีด้วย ฝรั่งเนี่ยเขามาเลยเหมารถไปเลยฝรั่งนี่เหมารถมาจากอเมริกาเลยนะไปเลยอ่ะเหมารถกระบะมา2
ไปที่คูเมือง
คัน
แล้วมาทางไหนวะน่ะ
น้ำมาโอ่งหนึ่งมาจากอเมริกาเลยนะโอ้โหสาดกันมันเลย
โถไอ้ฝรั่งบ้าพยายามเหลือเกินนะ เอาน้ำมาเป็นโอ่ง
เคยไปเล่นไหม
หนูเคย
ครับ
ไปหลายปีเลย
ที่ไหน
ครับ
ที่คูเมือง แล้ว
คุณเบอร์ที่มีคล้ายๆเป็นคลอง
ที่มีน้ำอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าคือประเพณีเขายังน่ารักคนเชียงใหม่น่ารัก
แล้วเวลาเล่นสงกรานต์ส่วนใหญ่เนี่ยนะจังหวัดอื่นเขาเล่นวันที่13 14 15แล้วเชียงใหม่ส่วนใหญ่เขาเล่นหลังวันที่20ไปแล้ว25 26 27
เดี๋ยว
เฮ้ย
อันนั้นวันไหลพระประแดง
มีเพลงไหมเชียงใหม่
โอ้เชียงใหม่
ไม่เอาซ้ำนะเพราะเคยร้องไปแล้วหลายเพลง
เชียงใหม่เนี่ยหนูบอกจะพ่อพี่ลงคือพูดขึ้นมาเนี่ยไม่มีเพลงที่ซ้ำเลย
อ้าว
นวลนางน้องกลางจองพี่นี่แอบมองอยู่ตั้งนาน
ปั่นหมอดินและหมอไห้ปั่นหมอดินและหมอไห้ปั่นหมอดินและหมอไห้
รักสาวมอนคน จะไปทำไมพระประแดงอีกแล้ว
จะไปทำไมกันล่ะ
มันใกล้ไงมันใกล้บ้านผม
โอ้
จริงๆแล้วหนูจะบอกกันว่า จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ไม่มีผู้ชายผู้ชายอยู่น้อยมีผู้ชายแต่ผู้ชายอยู่น้อยเวลาแต่งงานมีลูกมีเต้ากันผู้ชายแล้วพ่อ
ไม่มีเขาก็อยู่กันนั่นแหละ
เฮ้ย ก็อยู่กันเยอะแยะ
เขาจะไปไหนล่ะ
เขามีแต่แม่พี่ดูสิแม่แตง แม่โจ้แม่เมยแม่ทะ แม่ริม
ไม่มีพ่อ
แม่หนู
ไม่มีอะแม่หนูไม่มีอะ
แม่หนูไม่มี
มัวแล้วแม่หนู
แม่หนูมีแม่หนูมีสิ
ไม่มียังไง
มีอยู่ที่บ้านน่ะแม่หนูไปเชียงใหม่บ่อย
อ๋อ
จริงเนอะไม่มีพ่อจันพ่อโจ้อย่างนี้ไม่มีเลยนะ
มีไหม
ฮะ
พ่ออะไรพ่ออะไร
ไม่รู้
เหมือนคนอ่อนแรงนะ เหมือนคนอ่อนแรง
ไม่ผมกำลังสงสัยว่าแม่มันมีทำไมมีแต่แม่มีแต่แม่แต่ส่วนถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่เขาจะเรียกแม่อุ้ย
ใช่ อ๋อ
ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายเนี่ยก็พ่ออุ้ยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยอย่างนี้
อ๋อ ไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วเขามีลูกชายชื่อไอ้อุ้ย พอลูกชายชื่ออุ้ยพ่อเขาก็เลยเป็นพ่ออุ้ยแม่ไอ้อุ้ยเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมมีลูกชื่อไอ้อุ้ยกันหมดทั้งเมืองล่ะ
พอแก่ตัวไปชื่อยุ้ยคนแก่เนี่ยพอแก่ตัวไปชื่อยุ้ย
ไป ทำไมอ่ะ
เกี่ยวอะไร
ยุ้ยคำ
อุ้ยครับ
อุ้ยครับ นะครับเพราะว่าแม่อุ้ยพ่ออุ้ยเนี่ยมาจากไหนรู้ป่ะของพี่ลงนี่คือไ
พ่อมาจากไหน
ไอ้นี่โจ๊ก
ม่ใช่สาระที่แท้จริง
เอาเรื่องจริง
มันเริ่มมาจากประเพณีสงกรานต์
ยังไงอ่ะ
ในสมัยก่อนที่จังหวัดเชียงใหม่เขาเวลามีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะจะต้องให้ลูกๆหลานๆเนี่ยมารดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ครับ
อ๋อ
พ่อแม่ก็นั่งกัน
ปาบ
ลูกมาถึงก็คลานเข้ามา
คลานเข้ามาแล้วร้องเพลงเลยพี่มาผ้าป่าแดงมา
เฮ้ย
ที่เดินตั้งแต่ตอนเสียจนอ่อน
เออ
อยากกินไส้อั่วแล้วฉัน
เดี๋ยวสิ
อะไร
เวลาเขาจะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
รถพันหัวเขาทำไง
เขาก็เดินเข้าไปคลายเข้าไปหานะเขาคิดว่าเขาเป็นแม่เขาก็บอกว่าแม่พอเงยขึ้นไปไม่ใช่แม่ตัวเองอะแม่อุ้ย
เออ เออ อ๋อนี่คือที่มาของแม่อุ้ย
พ่ออุ้ย
อ๋อแม่อุ้ยพ่ออุ้ยทุย หาอะไรกินกันดีกว่า
ไอ้
ของกิน
นี่อะไร
นี่คือไส้สุด
ไส้อั่ว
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 อันนี้คือแคบหมู
แคบหมูนี่ต้องดูให้ดีนะถ้าเป็นแคบหมูจริงๆนะจะออกสีน้ำตาลอย่างนี้ ถ้าเป็นของปลอมมันจะออกสีขาวไอ้นั่นทำจากหนังควายนะ อันนี้ไปเวลาไปเชียงใหม่ไปตลาดวโรรสเนี่ยต้องเช็คดูให้ดี
นี่ไม่ได้เอามาจากเชียงใหม่นะครับ
ซื้อที่หน้า 107 ครับผม
ปากซอย107 เนี่ยครับ
และถ้าของจริงจากเชียงใหม่นี่มันจะกรอบฟังเด้
โอ้โห
จริงอะไม่จริงอะแหมโถ่จะมาโกหก
กรอบ จริง เห็นไหม กรอบไหม
เออว่ะแล้วกรอบจริงเขา
ไอ้กรอบมันเท่าไหร่เสร็จกันเลยเข้าตาดูแล้ว
อันนี้อะไรนี่อะไรป๋า
ไอ้นี่กวนกะละแมกันมาซี่มากวนกะละแมกัน
ที่เพลงเขาร้องอะนะ
กวนกะละแมกัน
เนี่ยเหรอ เหรอ
นี่เดี๋ยวนี้พัฒนาการขึ้นไปเยอะคือเลยคลองตัน
ครับ
พัฒนาการ
แล้วโอเคแล้วจังหวัด
เดี๋ยวนี้กะละแมเขาจะมีแบบมีรสกาแฟมีรสใบเตยมีรสชาเขียว
สมัยก่อนไม่มีแต่ว่าเขาวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี่อร่อยมากเลย
ครับผม
พอ
จะมากินอย่างเดียวไง
เดี๋ยวแวะซื้อให้ปากซอย107เยอะแยะเลย
ข้าว
เหรออ้าวแล้วนี่คือจังหวัดเชียงใหม่เป็นของฝากของจังหวัดเชียงใหม่และนี่คือช่วง
สอง
สงครามข้างสังเวียน
สนับสนุนโดยทรีบอร์ดแบน6เมก อาหารสุนัขเพชรดีกรี เครื่องปรับอากาศมีเดีย ศูนย์บริการรถยนต์บีควิก สนับสนุนโดยแลคตาซอยบิ๊ก500
ครับส่วนรายการของเรานะครับท่านผู้ชมครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้นะครับเป็นชาวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ข้างๆผมนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านครับอยู่ผู้ใหญ่บ้านตำบลมะขุนหวานนะครับสันป่าตองเชียงใหม่คุณรัฐกันทาสมสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงฮะทีมเรา นำแล้วตอนนี้
ก็ดีใจครับ
ครับ
ซึ่ง เป็นตัวแทนของอำเภอสันป่าตองนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้นำลูกบ้านมานะครับ
พูดอู้กับเมืองเลยอู้กับเมืองเลย
หลายคันรถเนาะหลายคันรถมา
เอาอะไรคันรถเนาะกี่คันกี่คัน
เฮ้อ 3 คันรถครับ
สามคันหลายคันรถเนาะ
ครับ มาเฮ้อขวัญกำลังใจแก่นักร้องของสันป่าตองครับผม
เชียร์เต็มที่นะเชียร์เต็มที่ข้างๆเป็นคุณแม่ข้างๆเป็นคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรนะคุณแม่นะ
ครับผมครับ
แม่น้อง
คิดว่าลูกสาวเราจะทำได้ไหมนำอยู่3จะรักษาระยะห่างไว้ได้ไหม หรือจะให้ห่างออกไปอีก
อยากให้ห่างไปค่ะจ้ะ
เหรอแต่ฝั่งเขาน่ากลัวมากนะเขาก่อนเขามาเชฟปะอะไรดูเขาเปล่า
ดูค่ะ
คิดว่าลูกสาวเราจะสู้ไหวไหม
สู้ไหวค่ะ
เต็มที่เต็มที่นะเชิญครับคุณดู
เอาละครับ <coughs> มาฝั่งนี้บ้างนะครับอำเภอท่ามะกากาญจนบุรีขอเสียงนะครับ รองนายกเทศมนตรีตำบลหวายเหนียวอำเภอท่ามะกากาญจนบุรีนะครับคุณประวิทย์งามทรัพย์สวัสดีครับ
โอ้โห
คุณประวิทย์บอกว่าคราวที่แล้วไม่ได้มาเป็นขวัญกำลังใจเพราะติดภารกิจใช่ไหมฮะตอนนี้ทีมเรานะตามเขาอยู่3คะแนนครับ จะไหวไหมครับ
คิดว่าไหวแน่นอนครับ
เพราะอะไรครับ
เชื่อมั่นในความสามารถของน้องอะตอมครับ
จริงเหรอครับ
ครับผม
จะบอกให้นะครับคราวที่แล้วตามอยู่6คะแนน น้องอะตอมก็เลยชุดใหญ่เลยด้วยเชฟบะนี่พี่กิ๊กทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้น้องอะตอมนี่คุณแม่น้องอะตอมสวัสดีครับคุณแม่ครับ โปรดสังเกตพอหวัดดีปั๊บดูมือ
โอ้ โอ้
ถุงมือนะครับชุดน้องอะตอมเดินออกมาหน่อยเดินมาหน่อยชุดที่น้
ถุงมือ โอ้ แมทกันเลย
องอะตอมใส่ทั้งหมดเนี่ยแม่เย็บให้แม่บอกกับลูกบ้างคันนี้
ตอมทำให้ดีที่สุดนะ
ไม่งั้นจะไม่ได้กินข้าวเย็นบอกไป
<laughs> ถ้าชนะเดี๋ยวเย็นนี้แม่จัดใหญ่
อะตอมต้องการแค่ของกินเท่านั้นอะตอมจะทำเต็มที่ทันทีเร็วอยากดูแล้วขอโทษนะคะขอโทษนะครับ
ยกสุดท้ายครับยกนี้นะครับเป็นการตัดสินแล้วไม่มีต้องเลือกแผ่นป้ายหรืออะไรใดๆอย่างที่บอกเตรียมจัดกันมา
พี่บอกว่าคนคะแนนตามอยู่จะได้ร้องก่อน
ร้องก่อนเลย
อ้าวอย่างนั้นเดี๋ยวมาเจอน้องอะตอมเลยนะครับอ้าวทัก
ไหวหรือเปล่าจะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ร้องไม่ร้องแม่บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นให้กิน2ชาม
โอ้โห
เอาล่ะอะตอมพร้อมไหมเลือกเพลงอะไรครับ
พร้อมค่ะเลือกเพลงนางเสือดาวค่ะ
เลือกเพลง
โอ้
นางเสือดาวของใครครับ
ของพี่ดาวมายุรีค่ะ
ดาวมายุรีนางเสือดาวเชิญ
สวยสาวเซ็กสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขี้ยว มือเรียวๆหุ่นเฟี้ยวมันนางแบบในตาซ้ายซ่อนแสบอ่อนซ่อนซ่อนเล็บใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็บต้องย้อนศอกตอกเล็บให้เจ็บเนื้อหนัง นี่แหละนางเสือดาวนางเสือดาว หวานหอ เฮวเลวโหดดีแต่จุดยืนมีในตัวดาวเพราะเคยถูกหักอกจนร้าวเลยต้องเป็นสาวหาว ที่จริงตัวเราคือสาวที่หวานอ่อนทั้งอียอดอ่อนสยิววิวาความหวังที่ว่าผิดดังคาดเดาต้องสวมใจเสื้อสาวดาวจึงเป็นเหมือนดังนางเสือดาวนางเสือดาว หวานหอมเฮวเลวโหดดีแต่จุดยืนมีในตัวดาวเพราะเคยถูกหักอกจนร้าวเลยต้องเป็นสาวหาว ที่จริงตัวเราคือสาวที่หวานอ่อนทั้งอียอดอ่อนสยิววิวาความหวังที่ว่าผิดดังคาดเดาต้องสวมใจเสื้อสาวดาวจึงเป็นเหมือนดังนางเสือดาวนางเสือดาว
โอเคขอบคุณน้องๆแดนเซอร์นะครับขอบคุณครับ โอ้ยมา
โอ้
ไม่ผิดหวังจริงๆไม่ผิดหวังจริงๆน้องอะตอมนะครับคราวก่อนมาเชฟบ้าอาภาพรถึงกับอึ้งไปทีหนึ่งแล้วคราวนี้มาน้องสุดโด
โอ้โห
น้องสุดพี่ถามจริงๆนี่กระโปรงหรือเสื้อคะ โอ้แต่เก่งมากนะ
โอ้แต่ลีลาแบบว่า
ตอนนี้เราคงคุยอะไรกับน้องไม่ได้แล้วล่ะปอดคงรวมกันไปหมดแล้วตอนนี้ เหนื่อยดูเขาเหนื่อย
เป็นไงพอใจไหมคะ
พอใจค่ะทำดีที่สุดแล้วค่ะ
พอใจนะคะ ทำดีที่สุดแล้วนะคะ
จะมีที่สุดแล้วนะแต่ว่า
คุณไฮก่อนเลยเมื่อกี้แบบว่าโอ้โห
เป็นไงเป็นไงคุณไฮเป็นยังไง
เป็นไงคุณไฮ
โอ้ย
เป็นไง
ใช่
มันใช่เหรอ
ใช่อ่ะ
คือน้องเขากล้าแสดงออกทำดีมากน้องเขาไม่หลุดคอนเซปต์เพลงเลย
นางเสือดาวไง
โอ้โหเขาออกมา
ตั้งแต่ออกเลยนะตั้งแต่ออก
อ๋อ ดาวมาเลยเป็นไงล่ะเอ้ยไม่ใช่เสือมาเลย
โอ้โหเนี่ยนี่ผมบอกเสือดาวถ้าย่างมาขนาดนี้นะกวางกวางคงนิ่งนะ
โอ้โหจะไหวเหรอแต่หนูชอบการดีไซน์ของเขานะ
โอ้ ดีไซน์ดีมากออกแบบ
การดีไซน์โอ้เป็นไม่หลุดคอนเซปต์อะอย่างที่บอกอะหนูค่ะ
ครับ
เสียงเป็นไงครับเสียง
การร้องเพลงเร็วเนี่ยนะคะหนูพอหนูเต้นเยอะเนี่ยเสียงมันจะแกว่งมันเป็นอะไรที่ต้องตรงเนี้ยหนูต้องจำกันเลยนะคะทุกคนเลยนะพี่ไอบอกนะที่นี่ทุกคนเลยหรือว่าเทปที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้
ครับ
การประกวดร้องเพลงถ้าเลือกเพลงเร็วเอามาร้องเนี่ย
ต้อง
เวลาเรากำลังร้องอยู่เนี่ยไม่ต้องเต้นเยอะเอาขยับให้ดูพอสวยงามแต่ก็วันนี้หนูก็ถือว่าสุดยอด
ไหวจริงๆ
ทำเต็มที่แล้ว
ไม่แคร์อะไรเลยไม่แคร์ไม่กลัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยศิลปินมายืนมานั่งกันอยู่ตรงเนี้ยต้องมีการประหม่าบ้างแต่น้องเขาเต็ม
บ่อยั่น
บ่อยั่นชอบ อยากซื้อไปไว้ที่บ้าน
เอาละ อยากซื้อไปไว้ที่บ้าน
เอามาของคุณสแตม
สแตม
หนุ่มๆว่าไงฮะหนุ่มๆ
ก็เป็นอีกคนที่หน่วยก้านดีอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่พี่หายพูดครับก็ผมก็ อึ้งพอสมควรที่ออกมาเป็นท่านางเสือดาว แล้วก็
โอ
รู้สึกว่ามีการยื้งย่างอะไรเงี้ยแต่เห็นด้วยกับพี่หายว่า
้
เวลาที่เราใส่อะไรมาเต็มที่ไปสมดทั้งเพลงเนี่ย
ครับ
ไอความโดดเด่นความชัดเจนของแต่ละจังหวะมันถึงว่าเราอาจจะนิ่งพักนึงแล้วเพลงพอเป็นเพลงที่เป็นช่วงโซโล่เราเต้นยับกลับมาแล้วเราร้องแบบชะเมชะไม้ชะไม้หน่อยมันก็น่าจะทำให้การโชว์ของเขามันมีขึ้นมีลงแล้วมันเป็นจังหวะที่พอดีกับหัวใจของคนดู
ครับโอเคอ่ะพี่ยิ่งยง
ลีลาไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเลยที่เท่าที่ดูมานะ
ดีกว่าฮาพอพรไหม
ดีกว่าพอพรเยอะเลย พูดถึงเสียงดีกว่าครับเสียงน้องก็เป็นเสียงที่มี power ดีนะครับแต่ว่ายังว่าคนเราเวลาใช้พลังเยอะๆจุดบอดจะมีแน่นอน เสียงอะตอมจะมีจุดบอดตรงที่ว่าเราเวลาเราใช้พลังเยอะๆเสียงก็จะเบาลงเบาลงท้ายๆยิ่งเบาเลยยิ่งตอนจบนี่ยิ่งแบบโอ้โหแบบเสียดายไงขอให้กำลังใจนะ
ครับโอเคครับ
ไม้เลยครับไม้
โดยรวมของน้องดีมากครับแสดงออกมาดีครับผมก็ร้องได้ดีแล้วก็เต้นได้ดีครับผม
เอาคนสุดท้ายแล้ว
ชมอย่างเดียว
พี่ชมพู
คุณชมพูครับ
ผม เห็นคล้ายๆบ้างแต่มีต่างอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าผมว่าเพลงนี้ มันน่าจะ เย้ายวนแล้วก็ล้อเล่นมากขึ้นเมื่อกี้รู้สึกจะเครียดไปหน่อยหมายความว่าตั้งใจที่จะดุ
จะกิน
ตั้งใจที่จะดุมันน่าจะนางเสือดาวแบบมันต้องแบบใช่ไหมคือแบบลีลาให้สัตว์อย่างอื่นเข้ามามันต้องเซ็กซี่แล้วพอเข้ามาแล้วค่อยตบตาย อันนี้คือมันน่ากลัวตั้งแต่อยู่ไกลๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแค่นั้นแหละครับส่วนเรื่องของเสียงร้องแล้วก็คุณภาพการร้องการเต้นอะไรโชว์ดีครับดี
ครับ
เป็นที่พึงพอใจของคณะกรรมการเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังคนสุดท้ายของจังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวกลับมาครับกิ๊กดู๋สงครามเพลง